สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเอิร์นนี่นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กับอี พี พิเศษอีกแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเอิร์นนี่แนะนำตัวเองหน่อย
ครับสวัสดีครับชื่อวชิรวิทย์รามกูลครับชื่อเล่นชื่อเอิญ
อายุ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ครับ
เป็นไงบ้างเติบโตมาจากไหนยังไงบ้างถึงเข้าวงการเกมมาได้
จากท้องพ่อท้องแม่
ที่ไหนยังไง
อ๋อที่โรงพยาบาลครับ
โอเค ขอบคุณมากไป
กรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพ
โอเค
ในกรุงเทพ
ยังไงแล้วทำไมถึงชอบเล่นเกม
เล่นมาตั้งแต่เด็กนะครับด้วยความที่ตอนเด็กๆพ่อแม่แบบว่าออกไปทำงานเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้เขาจะมีคอมไว้เครื่องหนึ่งเนี่ยก็ให้เราไปนั่งเล่นเกมแต่พอเล่นแล้วมันติด
เกม เกมอะไรที่เราเล่นตอนนั้นละติด
ตั้งแต่เล่นแรกๆมันจะเป็นรู้สึกจะเป็นพวก วาย แปด อะไอ้ที่มันเป็นเกมเว็บอะครับตอนนั้นอะพวกเกมเว็บอะแบบเกมกากๆอะ
อ๋อเกมไวแปด
ตามเว็บตามอะไรอย่างเงี้ยจนมาถึงแบบว่าแล้วนะตอนนั้นมันมีเกม Special Force
อ่า เอส เอฟ
อ่า เอ็น เอฟ หนึ่ง เข้ามาแล้วตอนนั้นมันยังเป็นแผ่นอยู่เลยสมัยก่อนคือต้องเอาแผ่นมาลงเกมไว้ที่คอมพิวเตอร์
อืม นี่คือคอมแบบเก่าๆเลยใช่ไหมแบบเป็นอ่าจอนูน
ไอจอนูนอะ จอนูนแล้วก็เอาแผ่นอะไปลงแล้วลองเล่นจากเล่น วาย แปด มาแล้วอยู่ดีมาเจอเกมแบบ สาม ดี อะพี่
อ่า
ติดเกมมาตลอด
เอส เอฟ แล้วไปอะไรต่อ
ไปเรื่อย
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยมีทั้งแบบ เอส เอฟ โซนโป พี บี ไปหมดอะ
เกมที่เราจริงจังที่สุดเลย
ถ้าเริ่มตั้งแต่ที่คิดว่าเริ่มเดินสายแข่งแล้วคือ
อืม
พี บี
แล้วเราแข่งไปถึงตรงไหนระดับไหนยังไงบ้าง
ดิวิชั่นหนึ่งครับ
อ่า แล้วอะไรจับพลัดจับผลูให้เรามา PUBG Mobile
เพราะว่าช่วงมันเป็นช่วงม หก แล้วเลิกเล่นเกม
อืม
เลิกเล่นเกมคอมไปแล้วเหมือนว่าวันนั้นน้องมาชวนเล่นเกมมือถือตอนนั้น พับ จี Mobile แล้วก็
น้องก็คือน้องอัน
ใช่เล่น พับ จี พี ซี มาก่อนแต่ตอนนั้นคอมเราก็ไม่ได้แบบแรงไม่ได้แบบไหวเลยก็เล่นโน้ตบุ๊กแล้วมันกระตุกมากไงก็เลยไม่ได้เล่นต่อแล้วมันมี
อืม
พับ จี Mobile มาก็แค่เข้าไปลองเล่นเข้าไปอ่ะไปยิงบอท คือพวก rank แบบแรกๆที่เราสมัครไอดีมา พับ จี Mobile เกมมันจะมีบอทมาให้เราช่วงแรกแต่ผมคิดว่าเป็นคนแล้วผมเก่งไง
อ่าถ้ายิงเยอะเลยช่วงนั้น
ผมคิดว่า ที่ kill death ผมห้าสิบอะตอนนั้นอะแล้วเล่นตาแรกผมกินไก่ผมว่าเออเฮ้ยกูเก่งว่ะ kill death ผมห้าสิบอะตอนนั้น
มาทางนี้ได้ละ
เอออะไรอย่างเงี้ยเออมาทางนี้ได้แล้วเพราะ
แน่นอน อืม
รู้สึกว่าผมเก่งแต่ผมไม่รู้ว่าพวกนั้นมันเป็นบอทก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็สนุกดีแล้วก็ได้ไปเจอพวกพี่นัทพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบเก็บ
อืม ก็คือ
rank
พี่นัทเนี่ยก็คือทีมแรกที่เอิญแจ้งเกิดเลยนะครับทุกคนไปเจอยังไงบ้างอะไรยังไง
เจอในกลุ่มไลน์
กลุ่มไลน์กลุ่มไลน์นี่คือ
แต่ก่อนมันแบบไม่รู้มันเรามาคนเดียวไม่รู้จะหาเพื่อนเล่นยังไงอะเพราะว่าผมอยากเก็บ
อ่า
rank ไงแล้วมันก็จะมีโพสต์ตามกลุ่มตามกลุ่ม พับ จี แบบกลุ่มไลน์ที่แอบไว้สำหรับชวนกันเล่นเก็บ rank อะไร
หาเพื่อนเล่นเกม
ใช่แล้วผมก็เข้ากลุ่มไลน์เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วกลุ่มอะไรคือและคือครั้งเดียวที่เคยเข้าด้วยคือแค่อยากลองเข้าเฉยๆพอเข้าไปปุ๊บแล้วก็แบบเออหาเพื่อนเล่นครับตอนนั้นผมอยู่ top ร้อยหรือสองร้อยเนี่ยแหละแล้วพี่นัทตอนนั้นเขาอยู่ top ประมาณหกสิบผมก็เอ้ยเล่นกับเขาผมน่าจะรุ่งเพราะเขา top หกสิบแล้วเขาโพสต์หาเพื่อนเล่นแล้วไม่มีใครตอบผมก็เลยทักไปว่าพี่เล่นด้วยกันไหมครับเล่นดูโอกันสองคนแล้วใช่ใช่แล้วก็ไปได้รู้จักพี่เจอ่าเจซี่ก่อนหน้านั้นจะเป็นพี่แม็ก
สองคน อืม อืม
แต่ว่าพี่แม็กอะออกไปก่อนที่ทุกคนจะรู้จักกลายมาเป็นพี่แจ้เข้ามา
อันนี้คือก่อน e v o ใช่ไหมก่อนที่เราจะเปลี่ยนเป็น
ก่อนอีโวอีก
e v o ก็คือเป็น Burnout
ตอนนั้นยังแบบเบิร์นเอาท์ใช่เบิร์นเอาท์ตั้งแต่แรกเลยจากนั้นก็เริ่มแข่งในนามอีโวแหละพี่
อ่า พอเราเข้าสังกัดปุ๊บเราไปแข่งตอนนั้นตอนปี
คือต่อ
สองพันสิบแปด เนาะก็จะมี Star Challenge มานะครับพอเข้าสังกัดปุ๊บรายการแรกก็คือ
ใช่ใช่
Star Challenge เลยที่เราไปแล้วเป็นไงบ้างผลผลงานตอนนั้น
ผลงานตอนนั้นจบที่หกของโลก
แล้วหลังจากเราผิดพลาดผิดหวังมาแล้วเราทำยังไงกลับมาจากการแข่งโลกอะ
ไป ไปอยู่ไหนนะ
เราก็ย้ายไปอยู่เราก็ย้ายไปอยู่ อาร์ คิว
ใช่เพราะว่าอีโบสเขาเลิกไปส่วนหนึ่งด้วยพี่แจ้หรืออะไรเงี้ยครับด้วยความที่เขาตอนที่เขาเล่นอยู่เขาอายุเยอะแล้ว แล้วเขาก็เลิกด้วยอย่างพี่เจก็อยากไปทำ stream อะไรเงี้ยก็แยกย้าย
เอาแล้วเราเราไม่คิดเหรอว่าเดี๋ยวพี่แจ้ออกปุ๊บพี่เจออกอยู่กับพี่นัทสองคนเดี๋ยวหาคนเก่งมาอีกสอง
ตอนนั้นคือตอนแรกคิดแบบนั้นแล้ว อาร์ คิว อ่ะมาชวนแล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าแล้วได้เล่นกับพวก ทีไนน์
โก้อ่า
เออแล้วมันก็สนิทกันด้วยความที่อายุมันไม่ต่างกันมากก็เลยเออลองเล่นกับอาเทนาดูก็ได้อะไรเงี้ย
ด่าได้ไหมเนี่ยสองคนนี้
ด่าได้ด่าได้ด่ากันมาหลายปีแล้ว
หมายถึงว่า
ด่ากันมาหลายปีแล้ว
<laughs> อ่าแล้วเป็นไงไปอยู่ อาร์ คิว ปุ๊บ
อยู่อาคิวตอนแรกผมก็เงียบๆนะแต่ว่าไอ้พวกนั้นมันพูดเยอะไปหน่อยมันมันด่าผมมันด่าผมเยอะไปหน่อยผมก็เลยแบบไม่ไหวแล้วผมก็ด่าแม่งเลย
<laughs> แล้วเป็นไงแล้วมันงงไหมตอนแรกๆที่แบบเอ้ยเราด่าเลยว่ามาถึง
ไม่งงมันก็ด่าคืนเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ด่ากันอยู่กันสามปี
ตอนนั้นมีใครบ้างสี่คนมีเอิร์น
มีผม
จี ไน
อ่าใช่
ดี ทู อี ซีเนีย
อ่าใช่แต่ก็ตอนแรกยังพีทพีทยังอยู่
อ่าพีท
ด้วยพีทมีปัญหาทางบ้านก็เลยออกไปก่อนก็เลยกลายเป็นเหลือแค่สี่ตัวจริงอย่างเดียวไม่มีสำรองก็คือห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตายทุกรายการ
พอเราค่อยปุ๊บรายการปีแรกเป็นไงบ้าง
รายการแรกก็แชมป์เลย
รายการที่เราจดจำระหว่างอยู่ อาร์ คิว คือรายการไหน แบบเราแบบทุกวันนี้เรายังพูดถึงอยู่อะนึกแล้วเรายังรู้สึกอยู่ว่าแบบ
รายการ
รายการนี้ว่ะ ที่เราจำอะ
สามย่าน
สามย่านมิตรทาวน์
ซีใช่ไหม
รายการนั้นพี่วูเป็นโค้ชยัง
อ่าไม่เป็นทางการแต่แกเป็นมานานแล้วแบบช่วยคอยคอยช่วยมานาน
ก็คืออยู่ในเบื้องหลังของทีม
อยู่ในเบื้องหลังมานานแล้วครับแต่ว่าไม่ได้เป็นทางการผมจะไปแบบเสนอหน้าไปขอคำปรึกษาบ่อยอะไรเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะไปเรื่องนั้นเรากลับมาสามย่านมิตรทาวน์ก่อนทำไมถึงจดจำรายการนั้น
เพราะชนะด้วยแหละอ่าเป็นเป็นแชมป์สมัยที่สองด้วยของสามย่าน
แล้วก็จัดที่ประเทศเราด้วย
แล้วก็จัดที่ประเทศไทยแล้ว
ใหญ่ด้วย
แล้วมันพลิกนรกด้วยของสามย่านมิตรทาวน์เพราะว่าสองวันแรกมันทรงมันเหมือนจะได้แค่ที่สามหรือที่ห้าอะไรเงี้ยมีสิทธิ์ตกไปมากกว่านั้นแต่วันสุดท้ายมันดันไปตบสามไกลรวดเนี่ยแล้วมันก็กลับมาเป็นแชมป์เลย
อืม พอแชมป์ปุ๊บเป็นไงวินาทีนั้นตอนนั้น
โคตรดีใจอะ
น้ำตาไหลไหม
ยังด่ากันอยู่ ยังด่ากันอยู่
<laughs> ขนาดแชมป์นะ
ขนาดแชมป์ยังด่ากันอยู่มันก็จบด้วยกันที่ผมต้องบอกว่าไม่เป็นไรเราชนะแล้วไอ้ตาสุดท้ายมันดันเล่นได้ไม่ดีแต่ว่าผมอะมันไม่ได้โฟกัสที่แบบว่าเราชนะหรือไม่ชนะไง
อืม
คืออะไรที่มันเป็นข้อผิดพลาดมันก็ควรจะพูดแต่ถ้ามันพูดแล้วมันเกินไปเงี้ยผมก็เบรกด้วยครับเออไม่ช่างมันเถอะเรื่องเนี้ยค่อยคุยกันก็ได้เราเป็นแชมป์แล้ว
มันผ่านไปแล้ว
เออเราเป็นแชมป์แล้วออกไปรับถ้วยเถอะ
อยากถามมากอยากรู้มากเลยว่าตอนระหว่างที่เรามีโค้ชที่แบบจริงๆจังๆกับเราเล่นกันเองเนี่ยความแตกต่างมันคือตรงไหนบ้าง
วินัยคือหนึ่งเลยตั้งแต่มีพี่บูเข้ามาคือวินัยมัน มันชัดเจนมากมันมันทำให้ทุกคนมีระเบียบแล้วแต่เกรงใจ คือวันหนึ่งอ่ะเรามีเวลาซ้อมอ่ะแค่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะมันควรจะได้อะไรจากการซ้อมที่ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมาไว้ซ้อมหนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนพอซ้อมเสร็จปุ๊บถามวันนี้ได้อะไรวะ
อืม
ไม่มีใครตอบได้ว่าวันนี้เราได้อะไรแล้วยังพลาดเรื่องเดิมเนี้ยพวกผมจะโฟกัสกันคือไม่ให้พลาดอะไรที่มันเป็นเรื่องเดิมๆที่แบบมีครั้งที่หนึ่งยังมีครั้งที่สองมีครั้งที่สามแล้วต่อต่อไปเงี้ยสำหรับผมผมว่ามันไม่เรียกว่าการพัฒนาอะไรเงี้ยตั้งแต่มีพี่บูเข้ามาคือเรื่องข้อผิดพลาดเขาก็จะคอยเน้นย้ำหรือแล้วก็จะมีเรื่องแผนที่เข้ามาใหม่
อืม พี่วูเข้ามาอยู่กับเรากี่ปี
ปีกว่า
พี่ยังจำข้อความที่พี่อูโพสต์อันหนึงใน Facebook ได้อยู่เลยว่าประมาณว่าจะพา อาร์ อาร์ คิว ไปแชมป์โลกให้ได้รายการนั้นได้ที่เท่าไหร่นะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ตอนที่ไปอยู่
ปุ๊บแล้วพี่อูทำไง
ตอนนั้นทีมผมเลือกที่จะเลิกกันอยู่แล้วด้วยแล้วเขาก็จะไปทำ พี ซี ก็เลยกลายเป็นจุดแยกจุดแยกทางครับคือผมคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าพวกผมไปด้วยกันอย่างน้อยต้องมีสามคนที่ไปด้วยกันคือถ้ามีคนใดคนหนึ่งพักพวกผมเลิกด้วยสไตล์ของพวกผมที่ทำกันอะที่คุยกันนะมันมีผมพวกผมไม่รวมเบียร์ไอเบียร์เนี่ยคือเขาเขาเลือกไปต่ออันนั้นก็คือสิทธิ์ของเขาแต่ด้วยพวกผมสี่คนมันรู้สึกว่าเล่นมาด้วยกันมานานจนสไตล์คืออย่างตัวผมเองไงผมรู้สึกว่าผมเล่นได้กับแค่ทีมเนี้ยคือผมไปเล่นให้กับทีมอื่นถามว่าเคยลองไปแบบซ้อมลองไปอะไรไหมมันลองแต่ว่ามันรู้สึกว่ามัน
ก็คือนัก มันยังไม่คลิก
มันไม่คลิกตัวผมอาจจะเล่นกับคนอื่นยากแต่ว่าผมเวลาการเล่นหรืออะไรมันแทบไม่ต้องพูดแล้วบอกคำเดียวคือทุกคนรู้เรื่องแต่พอไปเล่นกับทีมอื่นปุ๊บมันต้องพูดนู่นพูดนี่มันรู้สึกแบบว่าเออมันเล่นไม่คลิกอะไรเงี้ย
อืม อืม แล้วพอจบ อาร์ คิว ปุ๊บ
ก็ออกไปอยู่ bacon กันสามคน
ตอนนั้นเป็นใครเข้ามาแทนคนหนึ่งเป็นไงไอซ์เข้ามาปรับอยู่กับเราได้ไหมสามคนเรามาอยู่ด้วยตลอดเลย
ไอ มีมีสี่คนมีเบียร์ด้วยตอนนั้นมีเบียร์แล้วก็มีไอซ์เข้ามาอยู่ด้วยกันแต่สุดท้ายแล้วพอพอมันเปลี่ยนคนหนึ่งมันมันเรื่องใหญ่สำหรับพวกผมมันมันเล่นกันยังไงก็ไม่เหมือนเดิม
สามสี่ปี อ่า อืม อืม
มันไม่คลิกกลายเป็นว่าหนักกว่าเดิมด้วยพอนี่พักผมก็เลยไหนๆทีมผมก็เลิกแล้วหมายถึงว่าพักกันไปหมดแล้วแล้วคน
กูก็เอาด้วยครับละกันวะ
เอออะไรประมาณคือคนที่ผมไว้ใจอ่ะมันพักกันไปหมดแล้วอ่ะที่เล่นแล้วมันรู้ใจกันอ่ะผมก็เลยเอองั้นถ้าผมฝืนยังจะไปเล่นกับทีมอื่นต่อถามว่าไปต่อได้ไหมก็มีทีมมาชวนแต่ว่าผมรู้สึกว่าไปแล้วถ้าผมเล่นไม่เข้ากับเขาแล้วมันไม่มีประโยชน์ด้วยกับทีมเขาอะ
อืม อืม
เอาผมไปจ่ายเงินเดือนมาอย่างสูงแต่ว่าผมไปเล่นให้กับแสดงประสิทธิภาพออกมาไม่ได้ ผมก็รู้สึกว่าไม่คุ้ม
แล้วผลงานเราตอน bacon เป็นไงบ้างอยู่มานานไหมปีหนึ่ง
ประมาณหกเดือนสองซีซั่นอยู่มาสองซีซั่น
หกเดือนเป็นไงผลงานตอนนั้น
ถ้าผลงานทีมก็อยู่ในระดับที่มันทรงๆก็ถามว่า top ห้าอยู่ไหม
ไม่ได้ดีไปเลยไม่ได้แย่ไปเลย
อ่าก็อยู่ประมาณ top ห้าอยู่ประมาณนั้นแต่ถ้าถามผลงานส่วนตัวก็มันก็ยังเหมือนเดิม
อืม แล้วพอ bacon เสร็จปุ๊บยังไงต่อบ้างเล่น พับ จี อยู่ไหมหรือว่าเราเปลี่ยนเกม
ก็พักก็เล่น stream ส่วนมากมันเป็นพักแบบ
อืม
stream ไปหาคนดูมากกว่าแบบคือบางทีก็คิดถึง feel stream กับคนดูหรืออะไรได้คุยเล่นกับคนดูหรือไม่ก็เล่นกับพวกพี่โก้เล่นกับพวกไอดี้แหละเล่นห้องซ้อมกันสนุกสนุกมากกว่า
เอ้ยอยากรู้ขอย้อนหน่อยหนึ่งถ้าวันนั้นอะเราไม่ได้เล่น พับ จี Mobile เราไม่ได้เป็นนักแข่งเราจะทำอะไร
ไม่รู้ ก็เลยกลับไปเรียน
ก็คือไม่รู้เลย
ไม่รู้ก็น่าจะเล่นต่อหาเกมอื่นที่มันเป็นของเรา
คือสิ่งที่เราชอบคืออะไรนอกจากเล่นเกม
คือ ก็เล่นเกมพี่
ก็คืออย่างเดียวเลยคือคือมุ่งทางนี้เกมนี้กูไม่สำเร็จแต่เกมหน้าเจอกัน
เอออย่างเดียวเลย ใช่
ประมาณนั้น
ก็เล่นเกมมาสิบกว่าปีแล้ว
เออ
ด้วยความที่มันอยากแข่งครับเพราะแข่งมาตั้งแต่ พี บี แล้วไง
แล้วทีนี้ตอนเนี้ยเราไม่ได้แข่งแล้วเราวางแผนชีวิตว่าไงบ้าง
สำหรับผมผมก็กลับไป stream นะครับไปเป็นทาง influ ไปเป็นทาง stream มากกว่าแล้วมันก็มีงานจ้างข้างนอกเข้ามาด้วยที่หมายถึงว่า
อืม อืม
ไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ของ พี บี จี อะไรเงี้ยส่วนเรื่องกลับไปแข่งไหมขอดูก่อนคือหลังจากเนี้ยถ้าผมจะกลับไปแข่งผมจะแข่งให้กับเพื่อนอย่างเดียว
อืม เขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนคนที่อายุเยอะๆแล้วแบบอยากกลับไปเตะบอลอะทีม
ทีมไวชลาทีมไวชลา
ทีม ทีมวัยชรา
ทีมไวชลา
มารวมตัวกันเล่นอ่ะสี่คนนะรวมกันเลยพี่นัทเอิญโก้ดี้สี่คนเล่นกัน
ไม่รอด
คิดว่าเด็กสมัยใหม่มันจะด่าเราไหม
ก็ได้ ก็ไปแข่งแล้วถามมันยิงกันไม่น่าจะโดนแล้วพี่มันมีได้แค่ประสบการณ์กันอย่างเดียวแหละ
ก็คือสมัยนั้นก็สมัยคนที่เล่นแรกๆอ่ะตอนนี้น่าจะไม่มีใครเล่นอยู่แล้วมั้งก็มีแค่แบบไปเป็น influ streamer
ใช่ไปเป็นสตรีมเมอร์หมด
พี่เห็น YouTube เอิญอ่ะมีคน subscribe ประมาณแปดหมื่นกว่าคนแต่ว่าเห็นคลิปลงล่าสุดเนี่ยประมาณหกหรือเจ็ดเดือนที่แล้วเพราะอะไรเราถึงไม่ทำต่อ
อยากจะทำต่ออยากทำมาก YouTube
อืม
แต่ด้วยความที่พอมันไม่ได้ stream แล้วไม่มีคลิปแล้วคนตัดต่อผมก็ เรียนเชิญนะครับคนตัดต่อผมก็
ขี้เกียจ
แล้วแล้วแต่อารมณ์ด้วยบางทีสั่งให้ตัดงานมันด่าผมด้วยอะไรเงี้ยผมก็โอเคครับ
ขี้เกียจได้ไหม ยังไง แล้วเราจะมีแผนกลับมาทำจริงจังไหม
มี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 กลับมาทำ
แน่นอน
กลับมาทำแน่นอนกลับมาทำก็สิ่งที่จะจะทำก่อนเลยคือจะเป็นพวกคลิปจากการเล่นเกมมาก่อนส่วนมาก
ทำอะไรบ้างไหนบอกท่านผู้ชมเราหน่อยสิ อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่องอาจจะเกี่ยวกับ พับจี อยู่แล้ว
อืม
เกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับ พับจี อยู่แล้วแต่อาจจะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นสิ่งที่ผมอยากทำส่วนตัวคือกิเลสส่วนตัวคืออยากทำแบบ vlog มากกว่าอย่างน้อยผมรู้สึกว่าต่อให้ลงไปไม่มีคนดูไม่เป็นไรแต่ถ้าผมอายุมากกว่านี้ไปอย่างน้อยผมยังกลับมาดูตัวเองได้
อืม ย้อนกลับมาดู
อัน อันนี้คือแบบว่า
ตอนนั้นตอนนั้นเราหล่อนะอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วผมอยากทำ ผมอยากทำกับเพื่อน
อืม
ไอไออันเนี้ยผมอยากทำเพราะส่วนตัวล้วนๆคืออยากเล่นกับเพื่อนคือผมรู้สึกว่าเวลาผมไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วมันฮามันสนุกกันมันอยากจะให้คนอื่นเห็นในมุมมองเนี้ยของพวกเราบ้างใครที่สนใจใครที่ชอบดูแบบนี้ก็จะได้ดูใครที่ไม่ อยากดูแค่เกมเออเราก็ช่องเราก็จะเกี่ยวกับเกมแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้เอาสำหรับแบบว่าไม่ใช่เกมจนเกินไปจนมันเครียดหรืออะไรเงี้ยเพราะบางทีผมไปเที่ยวคือผมเป็นคนชอบเที่ยวทะเลแล้วไปกับพวกไอ้เปียสไปกับพวกพี่ตินหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออพวกเรามันก็ฮาอยู่ด้วยว่ะอะไรเงี้ยมันมีแต่รั่วๆอยากจะเก็บไว้
เราก็มีให้ด้วย
moment อย่างเงี้ย
แล้วก็แฟนๆน่าจะชอบด้วยก็ตอนนี้นะครับทุกคนทุกคนอาจจะเห็นโพสต์ของเราไปแล้วว่าเอิร์นนี่ได้เข้ามาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของทางอินฟินนะครับอยากจะถามเอิร์นว่าเฮ้ยเรารู้สึกยังไงบ้างถึงการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ของเราว่าเราจะเข้ามาตรงเนี้ยเราคาดหวังอะไรหรือคิดยังไงบ้าง
ก็รู้สึกขอบคุณอินฟินที่ให้โอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งครับผมยังไม่เคยทำหน้าที่เป็น influ ของสังกัดก็เป็นนักแข่งมาตลอดตอนเขาชวนไปเป็น influ ก็ไม่เป็น <laughs> ก็เพิ่งมาเป็นนี่แหละของอินฟินเหมือนเป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกันว่ามันมันจะต้องทำอะไรบ้างเลยอยากลองดู
แล้วเราคาดหวังอะไรบ้างจากตรงนี้
จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายเพราะว่าผมรู้สึกว่าด้วยความที่รู้จักกับพี่วินอยู่แล้วด้วยผมรู้สึกว่าเออมามาทำตรงนี้ก็น่าจะสนุกสนุกซะมากกว่าถ้าคาดหวังน่าจะคาดหวังเก้าอี้ตอนนี้ คาดหวังเก้าอี้มากเลยตอนนี้เก้าอี้ gaming ผมพังหมดแล้ว
เราคิดว่าแนวทางการ stream ของเราหรือว่าการทำคลิปของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็จะกลับมา stream นะครับ จะกลับมา stream เหมือนปกติแล้ว
จากที่ไม่ค่อยได้เห็นช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมาจะกลับเริ่มกลับมาเห็นมากขึ้นนะครับ
อ่าจะกลับมา
ก็สุดท้ายแล้วอยากให้เอิญฝากช่องทางติดตามของเอิญหน่อย
ฝากช่องทาง stream นะครับ stream ที่เพจ Facebook earnny ครับ แล้วก็จะลงคลิปใน YouTube earnny ครับ แล้วก็ฝาก Instagram นะครับ คือ ดับเบิลยู ซี อาร์ underscore earnny ครับ
โอเคครับทุกคนก็วันนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับกับ อี พี นี้ของ เอิร์นนี่ นะครับ ฝากทุกคนด้วยกดติดตาม Subscribe พวกเราทั้ง Facebook YouTube Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ The Infinity ทั้งหมดนะครับ แล้วเจอกันทุกคน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ